สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้พี่สุจะมาทำ ต้มยำเห็ดรวมนะคะ ต้มยำน้ำข้นค่ะ เราก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็เห็ดหูหนูขาวค่ะ วันนี้ก็ไม่มีเห็ดฟางนะคะ มีเห็ดอะไรเราก็ใส่ไปตามที่เรามีนะคะ ของพี่สุนี่จะตามใจชอบนะคะ มีเห็ดอะไรก็ใส่ไปเพราะว่า นี่ค่ะ เห็ดหูหนูขาว ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เห็ดอันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรพี่สุไม่เคยถามชื่อมันสักทีนึง ค่ะ แล้วก็มา เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมหั่นสักครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ หั่นให้มันเล็กนิดนึงค่ะ ก้านก็ไม่ต้องไปเอามัน แข็งมันทานไม่ได้อยู่แล้วไอ้ก้านพวกนี้ เดี๋ยวเอาก้านออกเลยค่ะ ทานแล้วเสียอารมณ์ ค่ะ อันนี้เสียไหมอ่ะ ดูขี้เละขี้เหร่ เอาอันนี้ออกค่ะ เอาก้านออก เดี๋ยวขี้เหร่เกินไปไม่เอาค่ะ เราไม่ชอบ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ตัดก้านมันออกนะคะ เห็ดหอม มันเป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ เราต้องมาแช่ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ วัตถุดิบ ก็มีข่า ตะไคร้ ตะไคร้ของพี่สุ เยอะมากค่ะ ตะไคร้ก็มันขายมาเป็นกำนะคะ ขายมาเป็นกำก็ซื้อมาเป็นกำเลย ค่ะ ตะไคร้ ก็ตัดเปลือกออกไปค่ะ ซื้อมาตั้ง หลายวันแล้ว เป็นชาติ <laughs> มันก็เลยจะสวยสดงดงามมากขนาดนี้ค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ไม่ทำนี่สงสัยต้องเอาไปทิ้งละ มัวแต่มันเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆนะคะ เห็นนู่นเห็นนี่พี่สุก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตะไคร้ก็ต้องรีบทำวันนี้แหละ <coughs> นะคะ ก็มีตะไคร้ ตะไคร้ก็ทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ เป็นกำหนึ่ง กำหนึ่งแล้วก็เอาใส่หมดเลย มี4ต้น ค่ะ แล้วก็มี เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่ค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่สักหน่อยค่ะ มีลูกหนึ่ง โอ้ยอันนี้เสียไม่เอาค่ะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ สัก5หัวเล็กๆค่ะ มะนาว พริก อันนี้ต้องเป็นพริก ขี้หนูสวนนะคะ มันจะได้หอมค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดต้นไอ้นี่ ค่ะ ต้นอะไรผักชีฝรั่งค่ะ สมัยก่อนตอนพี่สุเรียนตอนอยู่ป.5 นะ เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งแต่ไม่รู้ตอนนี้เห็นใน อะไรก็เขียนผักชีฝรั่งหมดตกลงมันเป็นฝรั่งแล้วใช่ไหมคะมันเปลี่ยนเมื่อก่อนเขาจะบอกว่าผักชี เป็นผักชีฝรั่ง ตั้งแต่สมัยก่อนเรียนการเรือนเนาะก็จะมีทำอาหารแล้วก็ครูก็จะบอกให้จดวิชาการเรือนเป็นวิชาที่น่าเบื่อหน่ายมากค่ะ จดกันอยู่นั่นแหละเรียนเข้ามาก็จดนานๆได้ทำอาหารทีนึง จดแล้วก็ไปทำอาหารค่ะ ก็ น่าเบื่อน่าง่วงมากค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดเราจะฉีกนะคะ เพราะว่าใบมันก็จะใหม่มากซะจน <laughs> เนี่ยค่ะใบมะกรูดค่ะ ต้อง <laughs> ทำใจนิดนึงกับใบมะกรูดค่ะก็พยายามที่จะเลือกตรงที่มันนั่นคือค่ะ จะได้จบกันไปกับใบมะกรูด ค่ะ เอาพอประมาณค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราหั่น อันนี้ค่ะมะเขือเทศ มะเขือเทศจะเอา ไส้มันลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยว ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเนาะ ค่ะ ก็มีน้ำพริกเผานะ มีน้ำพริกเผาเจค่ะเราก็มาต้มน้ำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำกันเลยนะ พี่สุจะใส่น้ำประมาณเศษ1/3ของหม้อนะคะอย่าใส่น้ำเยอะนะคะเดี๋ยวโจงเจ๋งมากเลยแล้วเราจะเปลืองคือ เราจะเปลืองน้ำพริกเผา <laughs> เราจะเปลืองไอ้พวกนี้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะคาร์เนชั่นตัวนี้ ซื้อเอามาไว้ใส่นะคะเป็นนมให้มันเป็นข้นๆนิดนึง อันนี้ใส่เลยนะคะไม่ต้องรอน้ำเดือด ตะไคร้3ต้น แล้วก็ข่าค่ะก็มีเก่าๆแก่ๆใส่ลงไปนี่นะคะ จริงๆถ้ามันใหม่ๆหน่อยนึงใส่ที่หลังก็ได้ค่ะ ส่วนเห็ดพวกนี้นะคะ ผักชีฝรั่งเห็ดอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวใส่ไปเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่ามันต้อง ไม่ต้องรอน้ำเดือดก็ได้นะคะ เพราะว่านี่ก็กำลังจะเดือดละ ใส่ไปก่อน เพราะว่ามันต้องใช้เวลากับมันมากเลยค่ะ ต้มนานเนี่ย แล้วเดี๋ยวใส่ไปนั้นน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลย ค่ะ หัวหอมใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ5หัวเล็กๆค่ะ ส่วนมะเขือเทศไอ้ตัวนี้นิ่มๆเอาไว้ใส่ที่หลังค่ะ เดี๋ยวพี่สุปรุงรสเลยค่ะ ก็ประมาณกระบวยหนึ่งหย่อนๆนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วเราใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ รสชาติได้เค็มได้หวานพอดีแล้วนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเติมเอาตอนข้างหลังค่ะ อันนี้ก็ต้มเข้าไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยว พี่สุจะทำ อันนี้มองเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวพี่สุวางตรงนี้ ตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ เจค่ะ พี่สุจะตักลงไปประมาณ1ช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจะเค็ม เดี๋ยววันหลังพี่สุทำน้ำพริกเผาเองดีกว่า ค่ะ มันจะได้ ไม่เค็ม เพราะว่าเราจะทำละ ทากับขนมปังเนาะ ค่ะ เราก็มาเอาไอ้ตัวนี้ นี่นะคะ ซื้อกระป๋องเล็กเพราะว่าเราทำหม้อเดียว ทำแล้วเดี๋ยวไม่ต้องเหลือ ใส่ลงไปค่ะ นม อย่าเอาไปใส่ลงในหม้อนะคะ มันจะเป็นทะเล <laughs> มันจะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราหรี่ไฟเป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะคนให้น้ำพริกเผากับอันนี้ให้มันละลายก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยมะนาวกัน มะนาวก็ยังไม่ได้นะ อันนี้ก็ให้เขาต้มไปสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราทำ มาคนอันนี้ก่อน ยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ อีกแป๊บนึงดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรีไฟนิดนึงค่ะ พี่สุจะใส่ เดี๋ยวจะใส่เห็ดตรงนี้ลงไป ค่ะ เห็ดหูหนูขาวค่ะ ถ้าได้เห็ดฟางก็จะดีมาก ไม่ได้ก็เอาแค่นี้ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อุ๊บอุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราหั่นผักชีสักนิดนึงได้โปรยลงไปด้วย ค่ะ หั่นผักชีแล้วก็ว่างๆ เดี๋ยวเราก็หั่นเตรียมพริกไอ้เนี่ยค่ะ พริกขี้หนู เดี๋ยวแกะพริกขี้หนูก่อน พริกขี้หนูสวนนะคะ ล้างอย่างสะอาด เดี๋ยว พริกขี้หนูสวนแล้วก็เด็ด หาเม็ดเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะโปรยลงไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากเผ็ดเยอะนะคะ เราก็ เอามีด ตีมันไปสักเปี้ยงสองเปี้ยงค่ะ มันก็จะเผ็ดเยอะขึ้นมาอีก แต่ว่าจริงๆแล้ว ทุบไปนิดนึงก็ได้ค่ะ มันจะได้หอม ถ้าเกิดจะโปรยลงไปเฉยๆ ตามร้านน่ะ ที่ไปทานส่วนใหญ่เขาจะโปรยลงมา แต่พี่สุว่าเดี๋ยวคลุกมันไปสักนิดนึง ให้มันหอมๆนิดนึง นี่ค่ะ มันต้องทุบลงไปสักนิดนึงค่ะ โอเค มันเดือดแล้ว เดี๋ยวเรา ชิมรสอีกทีหนึ่งสิ น้ำมันจะกร่อยไหม เค็มแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวลงไปตรงนี้มันจะต้องอีกสักนิดนึงค่ะ แล้วเขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ เดือดอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราใส่ต้นไอ้นี่ลงไปค่ะ เดือดอีกนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราปิดไฟ อันนี้ก็ละลายไว้แล้ว เดี๋ยวดูรสตรงนี้สิเค็มไหมอ่ะ <laughs> ดูชิมรสตรงนี้ก่อน เค็มเค็มหวานหวาน เดี๋ยวพี่สุจะหั่นมะนาวลงไป ค่ะ เค็มๆหวานๆละอันนั้น แต่น้ำแกงก็อย่าทำให้จัดนะคะเพราะว่า เอาเค็มไว้นิดนึงก่อนแล้วก็แต่ไม่ได้เค็มจัดนะคะหมายถึงว่าให้มันมีรสเค็มอะค่ะรสเค็มแล้วก็หวานนิดนึงกลมกล่อมเพราะว่าเราได้จากไอ้เมื่อกี้นี้ได้จาก ครัวเจเนาะ ค่ะ ได้จากครัวเจ ค่ะ พี่สุจะใส่มะนาวประมาณ1ลูกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสกันให้มันจัดนิดนึงพอเวลาเราเติมน้ำแกงตรงนู้นมามันจะได้พอดี ค่ะ จะต้องชิมให้มันนั่นหน่อย ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราปิดไฟค่ะ แล้วเราก็โปรย ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ค่ะ ผักชีด้วยค่ะผักชีที่หั่นเมื่อกี้ นี่เลยลงไปค่ะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ของเราก่อน รสชาติเป็นยังไงบ้าง ใส่ผงปรุงรสไปอีกนิดนึงค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึง จะเปรี้ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้ <laughs> ค่ะ เปรี้ยวเค็มแล้วมีหวานนิดๆค่ะ ถ้าไม่นั้นเราอาจจะไปขยำไอ้นี้ก็ได้นะคะ เป็นเปรี้ยวที่ออกจากมะขามก็ได้ค่ะ มันจะกลมกล่อมกับมะนาวนิดนึงค่ะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักผักกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมอีกทีนึง ว่ามันโอเคไหม เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำมาตรงนี้มันก็จะมีน้ำมาเพิ่มอีกนะคะ ค่ะ ต้มยำน้ำข้นเห็ดรวม เห็นไหมคะ หอมหอม จะเอาแดงแค่ไหน เอาเผ็ดแค่ไหนได้ เอาอีกได้ค่ะ นี่เลยค่ะ อยากจะจัดกว่านี้หรือจะเข้มกว่านี้สีอยากจะได้เผ็ดกว่านี้ได้นะคะ หรือว่าจะให้มันกว่านี้ก็นี่เลยค่ะใส่ลงไปอีก ค่ะ เอาตามชอบเลยค่ะ ค่ะได้แล้วค่ะต้มยำ เห็ดรวมนะคะต้มยำน้ำข้นแซ่บได้ใจ ช่วยกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะแล้วก็จะมีคลิปออกมาทุกๆวันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ